สวัสดีจ้า เซเว่นแสกแลนด์จ้า มื้อนี้เซเว่นกับข่าวโคกแล้วเด้อจ้า อยู่ในป่าแล้วจ้า มาโคกค่ะมื้อนี้ มาเบิ่งเห็ดค่ะ ก่อนจะไปหาเห็ดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้สาวเซเว่นเด้อจ้า ไปค่ะ มาลุ้นกันค่ะมื้อนี้สิมานบ่นี่พี่น้องเห็นแล้วจ้า ดอกหนึ่งจ้า ดอกใหญ่ค่ะพี่น้อง เห็ดก่อแหล่ค่ะ เห็ดถ่านพี่น้อง มีดอกเดียว ป้าพี่น้องเห็นแล้วจ้า เห็นบ่คะนี่ ป้าสะอ่อนพี่น้อง เห็ดก่อค่ะ หลายคักพี่น้อง เดี๋ยวขอเก็บจะบาทก็ได้ค่ะ เก็บก่อน นี่พี่น้อง เห็ดก่อจ้า ป้าดพี่น้อง เห็นหยังนี่ ป้าด เห็ดไข่พี่น้อง
อยากได้ขี้ซ้ำดิ พ่อกันนี่เลยวะ
พูดนะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้า ป้าดดอกจุ่มจ้า เอาฟางนี่ก็มีพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้า หลายคักพี่น้อง ป้าด เห็ดไข่จะเห็ดไข่
มีสองดอก จากมันปีกไปอยู่ เห็ดค่ะ อันนี้เห็ดอะไรวะ อันนี้เห็ดแดง
ติดขอนไม้พี่น้อง ออกมาแล้วจ้า
โอ้พวกเห็ดปวกเนี่ยบอกว่า ดีที่โลก
อีกดอกหนึงพี่น้อง
เย็บเป็นกระตา
ดอกนี้ก็แม่นจ้า ดอกนี้งามๆพี่น้อง โอ้ติดติดไม้ นี่จ้า ดอกงามๆพี่น้อง เดี๋ยวอีกสองดอกจ้า ป้าอยู่อีกพี่น้อง โอ้เสียดายดอกนี้แต่เท่าเนี่ย แต่ก็ยังแข็งอยู่จ้ะเอาได้อยู่ นี่พี่น้อง เห็ดไข่จ้ะ หลายคักโอ้ ไปค่ะหาอีกค่ะ มื้อนี้มันหมานจ้า โอ้พี่น้องเห็ดอีกแล้วจ้า เห็ดตาบจ้ะเห็ดตาบ เห็ดปวกตาบจ้า มันบานแล้วพี่น้องมีดอกเดียวจ้ะ
เดี๋ยวนี้มีแต่เห็ดไคค่ะ บ่ได้เข้าซ้ำมื้อนี้ ไปกินข้าวนำยายแอนแล้วก็มาหาเห็ดนี่ค่ะที่นก
นี่จ้ะพี่น้อง อยากบานแล้วจ้า นี่พี่น้อง อีกดอกหนึ่งค่ะ ทุกคน นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ นี่พี่น้องแล้วจ้า เห็ดข้าวแป้งจ้า มีดอกเดียว นี่จ้าพี่น้อง จะเห็นอย่างพี่น้อง แต่หูจักว่ากินได้อยู่ ไผหูก็บอกซื้อนะเด้อจ้า อีกดอกหนึงจ้า เอานี่จ้าพี่น้อง เห็ดข้าวแป้งจ้า มีดอกเดียวพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง อีกดอกหนึงจ้า เห็ดก่อจ้า เห็ดดิน ไปค่ะไปค่ะ หาอีกจ้า นั่นพี่น้องนี่นี่จ้า เห็ดข้าวแป้งจ้า พี่น้อง มาพ้อหมู่จ้า หมู่ปัญหาเห็ดนำกัน ไปได้ได้บ่จ้า เอาขอเบิ่งเห็ดหน่อยจ้า
ที่หามันจะได้คน ได้อยู่
ป้าดพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งเห็ดตาบพุ่นน่ะพี่น้อง ป้าดจับไปเลยจ้า นี่ไงพี่น้องพุ่นน่ะ ป้าด มันหมาจ้า พี่น้อง เห็ดก็แดงจ้า แดงงามขนาดเลย โอ้ขอกินหน่อยเด้อ นี่พี่น้องเห็ดปวกตาบจ้า จ้าพี่น้อง จากเท่านี้ละจ้า ท่านอีกดอกหนึ่งพี่น้อง ไปค่ะพ่อได้ตื้มกันค่ะ พี่น้องตอนนี้สาวเซเว่นก็ออกมาจากป่าแล้วจ้า มาสิเมื่อแล้ว นี่จ้าพี่น้อง สะอ่อนจ้า เตรียมตะกร้าค่ะ มานๆแต่ละคน จ้าพี่น้องตอนนี้เฮาก็ออกจากป่าแล้วจ้าเซเว่นกับซิเมื่อแล้วค่ำแล้วจ้า นี่จ้าผลงานของเซเว่นมื้อนี้จ้าได้หลายพี่น้อง เห็ดไข่จ้าเห็ดไข่ใหญ่จ้าใหญ่สำหนาเซเว่นเลยจ้า ก่อนจากกันเด้อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเซเว่นเด้อจ้าที่สำคัญเด้อจ้าอย่าลืมกดกระดิ่งจ้าจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปเด้อ สำหรับมื้อนี้ค่ะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ